ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานของรัฐบาลอยู่พอสมควร นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเด็นที่ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังเดิน เรื่องของการสอบสวนคดีฮั้วหรือดำเนินคดีกับสวฮั้ว นะก็เลยกลับกลายเป็นประเด็นที่พยายามจะหยิบยก ในเรื่องของนายกคนละครึ่ง ในความหมายก็หมายความว่า นายกรัฐมนตรีที่เหลือนี้นะครับเป็นของภูมิใจไทยครึ่งหนึ่งและจะเป็นของพรรคเพื่อไทยครึ่งหนึ่ง นะพยายามจะปั่นกระแสเรื่องนี้อยู่พอสมควร ความจริงแล้วไม่จริงหรอกครับไม่มีหรอกฮะ สาเหตุที่ปั่นกระแสว่านายกคนละครึ่งนั่นก็หมายความว่า อย่างน้อยๆเป็นเชิงจิตวิทยา นะ เชิงจิตวิทยาที่จะชี้ให้เห็นว่า ถ้าสมมุตินายกรัฐมนตรีมาจากพรรคภูมิใจไทยแน่นอนอำนาจเป็นของพรรคภูมิใจไทย กลไกที่กำลังทำหน้าที่หรือดำเนินคดีเรื่องสวฮั้วเนี่ยจะได้แผ่วลง หรือจะได้อ่อนแรงลง หรือพูดง่ายๆ จะได้ยักแย่ยักยันอยู่พอสมควรทำดีไม่ทำดีทำดีขนาดไหนหรือควรจะทำแบบไหนอย่างไร เป็นจิตวิทยาครับ นะเพราะว่าในกลุ่มบรรดาสวที่ถูกกล่าวหาว่าฮั้วก็พยายามจะสู้อย่างเต็มที่ นะครับงัดอย่างเต็มที่แต่แน่นอนกระบวนการก็เดินไป นะเดินไปตามกลไกของกระบวนการทางกฎหมาย ดี เอส ไอ ก็ทำหน้าที่ในการสอบสวนหาข้อเท็จจริงตามข้อหาอ้างยี่และก็ฟอกเงิน ในขณะเดียวกันนั้น ดี เอส ไอ ก็ไปเป็นคณะอนุกรรมการของกกต.ส่วนกกต.ก็ถูกประชาชนเร่งอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน คือคุณจะไปช้าทิ้งเวลาไปหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ได้แล้ววันนี้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารติดตามสื่อมวลชนติดตามสังคมติดตาม คุณจะไปเอ้อระเหยเหมือนเดิมก็ไม่ได้ กกต.ก็ต้องทำอย่างเต็มที่ ภายใต้พยานหลักฐานที่ตัวเองหามาได้แล้วก็ที่ ดี เอส ไอ หามาได้ ซึ่งถ้าเขาที่จริงที่ ดี เอส ไอ หามาได้คุณหลบไม่ได้เพราะเป็นคนละองค์กร นะครับและเชื่อว่า พยานหลักฐานที่ ดี เอส ไอ มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลและพยานเอกสารนั้นค่อนข้างแน่น การที่กกต.จะไปบิดพลิ้วบิดเบือนน่าจะยาก ในสภาวะที่ สื่อมวลชนหรือประชาชนกำลังจ้องและติดตามทุกวันนี้ ก็เลยกลายเป็นประเด็นเพื่อลดแรง นะครับหรือว่าพยายามจะใช้เชิงจิตวิทยาเพื่อให้ ผู้ปฏิบัติงานขาดความมั่นใจ ว่าจะต้องมีนายกคนละครึ่ง นะครับคุณแพทองธารชินวัตรอาจจะอยู่ได้อีกครึ่งเดียวและที่เหลือก็จะเป็นพรรคภูมิใจไทยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับคุณแพทองธารชินวัตรเป็น ผู้นำ นะครับเป็นนายกรัฐมนตรี แคนดิเดตพรรคเพื่อไทยก็ยังมีอีกหนึ่งท่านคือท่านชัยเกษม นะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีสสได้อันดับที่สอง นะรองจากพรรคประชาชนและเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะมีนายกคนละครึ่ง และเวลาแบบนี้ก็กินเวลามาก็เกือบสองปีแล้วมันจะแบ่งคนละครึ่งได้ยังไง ครับวันนี้ก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้ อย่างน้อยๆประชาชนก็ดี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับสวฮั้วก็ดีหรือแม้กระทั่งการทุจริตหรือไม่ทุจริตในสตงก็ดี ทำให้เต็มเหนียวทำให้เต็มที่ครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าโอ้เกิดมีนายกคนละครึ่งฉันจะแย่ ไม่ต้องกลัวครับแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้คุณทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการกำกับดูแล ดี เอส ไอ ก็อย่าไปสนใจครับอย่าไปแคร์ เพราะว่า ดี เอส ไอ ทำหน้าที่ตามกฎหมาย หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองที่ไปกำกับดูแลก็ตามกฎหมายครับไม่ได้ตามการเมือง เป็นนกลไกทางกฎหมายที่กำหนด นะเพราะฉะนั้น อย่าไป ตามกระแสนะครับ อย่าไปฝ่อเป็นอันขาดทำให้เต็มที่ครับ เรื่องนายกคนละครึ่งผมนี่กล้ายืนยันว่าไม่มีทางหรอกมันเป็นไปไม่ได้ impossible เป็นไปไม่ได้ครับยังไงก็แล้วแต่ นะก็ กระชากหน้ากาก เรื่องสวฮั้วออกมา ผิดถูกว่ากันครับตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าฮั้วจริงหรือไม่จริงแต่พยานหลักฐานก็จะ ทำให้ปรากฏขึ้นมาได้ว่าฮั้วจริงหรือไม่จริง ข่าวแว่วๆว่านะดูจากสื่อเหมือนกันบอกว่าโอ้ยตอนนี้มีสวที่เป็นอยู่ทั้งเป็นผู้เลือกและผู้รับเลือกมีการรับสารภาพแล้วสองคนเขาว่าอย่างนั้นนะข่าวนะจริงเท็จยังไงไม่ทราบอันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับนะเมื่อมีคนรับสารภาพถึงขนาดนี้แล้วจะไปไหวไหมบรรดาสวฮั้ว ครับวันนี้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับเพื่อ อย่างน้อยๆเป็นกำลังใจให้กับคนทำหน้าที่ครับและอย่าไปแกว่งกับข่าวประเภทเชิงจิตวิทยา ปั่นกระแสเห็นว่า นายกคนละครึ่งไม่จริงหรอกครับยังไงก็เชื่อไม่จริงครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ